ยูริคาโกโนโฮชิ Cradle Star ต้นฉบับฮาจิเมะยาทาเตะและโยชิยุกิโทมิโนะเขียนโดยอิจิโร่โอโคจิ ฐานโคจรของดาวพุธเพบิโคลัมโบ ยี่สิบสาม ที่กำลังโคจรอย่างไม่เสถียรเนื่องจากแรงดึงดูดจากดวงอาทิตย์ มันคือที่ที่มีความสมดุลแสนละเอียดอ่อน ดาวพุธอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เพียง ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ล้านกิโลเมตร และการสัมผัสกับความร้อนโดยตรงจะทำให้เลือดของคุณเดือดพล่าน ในทางกลับกัน ถ้าคุณเข้าไปในเงาของดาวพุธ มันจะเย็นมาก เกินลบร้อยองศา มันไม่ใช่ที่สำหรับมนุษย์อย่างแน่นอน นอกจากนั้นที่นี่ยังมีลมสุริยะและอนุภาคบางอย่างแผ่จากดวงอาทิตย์ ก็ยังทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำงานผิดปกติเป็นระยะระยะ บนดาวพุธแห่งนี้ที่ที่ข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็สามารถฆ่าคนได้ เสียงหึ่งหึ่งและแสงไฟในโรงเก็บเครื่องบินเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ฐานทั้งหมดเข้าสู่โหมดฉุกเฉินเนื่องจากการเตือนที่เกิดจากเปลวไฟจากแสงอาทิตย์ ซูเลตต้าเข้ามาในฐานที่มืดสนิท ซูเลตต้าเด็กน้อยอายุหกขวบที่กำลังกลัวไฟสัญญาณแดงเข้ม ในช่วงเวลาเช่นนั้นซูเลตต้ามักจะเข้ามาหาผม
เอเรียล ให้ฉันเข้าไปได้ไหม
แอเรียลคือชื่อของผม แม้ว่าตัวตนของผมเป็นความลับจากภายนอก แต่ผมก็เป็น mobile suit Gundam Type เมื่อซูเลตต้ามาหาผมก็มักจะเป็นเวลาที่แม่ของเธอยุ่งกับงาน ตอนนี้ดาวพุธไม่มีเด็กน้อยคนอื่นเลย นอกจากซูเลตต้า นั่นเป็นเหตุผลที่ผมคือเพื่อนเล่นคนเดียวของเธอ
เอเรียล เล่นเกมกัน
ซูเลตต้าควบคุมคอนโซลของผมและแสดงหน้าจอเกม วันนี้เธอจะเล่นเกมอะไร
เกมยานยิง วันนี้เป็นวันที่จะเอาชนะแม่ของฉัน
แม่ของซูเลตต้าเป็นผู้พัฒนาของผมและเป็นนักบินทดสอบกันดั้มด้วย อาจเป็นเพราะเหตุนั้นทั้งแม่และซูเลตต้าจึงเล่นเกมประเภทนี้ได้ดี ผมสงสัยว่าซูเลตต้าเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกเมื่อตอนสี่ขวบด้วยตัวเองจริงๆหรือเปล่า ความสามารถของซูเลตต้าเหนือกว่าคนอื่นๆในดาวพุธยกเว้นแม่ของเธอ คะแนนก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนเธอจะทำคะแนนขึ้นอีกครั้ง
เอเรียล ดูสิ
ได้คะแนนสูงกว่า ซูเลตต้าเขย่าคอนโซลอย่างมีความสุข ซูเลตต้า นักบินตัวน้อยของผม วันหนึ่ง ซูเลตต้าอายุเก้าขวบมาหาผมด้วยน้ำตา เธอบอกว่าถูกผู้ใหญ่รังแกมา แต่ซูเลตต้าไม่ยอมคุยกับแม่ของเธอ ทำไมกันนะ
เพราะไม่อยากให้แม่เป็นห่วง
แม่ได้ออกจากดาวพุธไปทำงาน ทิ้งผมกับซูเลตต้าเพียงลำพัง แม้ว่าตัวผมจะได้รับการเก็บซ่อน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นมิตร ว่ากันว่ามีคนจำนวนไม่น้อย ที่ยืนกรานให้ขับไล่พวกเราออกไปเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
เฮ้ยเอเลียว
อะไรหรอ
โลกนี้มันเป็นสถานที่แบบไหนกันล่ะ
ซูเลตต้ารู้จักแต่ดาวพุธตั้งแต่จำความได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมสนใจสิ่งมีชีวิตในดาวทรงกลม ที่เห็นในไลบรารีข้อมูลเป็นอย่างมาก โรงเรียน เมือง เพื่อนฝูง และเด็กๆ สิ่งเหล่านี้คือของที่คนทั่วไปควรได้รับ แต่ที่นี่มันถูกมองข้ามไป เพราะที่นี่มีเพียงชีวิตประจำวันของการขุดหาทรัพยากร ในขณะที่ต้องระวังพายุสุริยะไปด้วย ซึ่งถ้ายังต้องใช้ชีวิตไปวันๆด้วยสภาพนี้ ก็ไม่แปลกที่ผู้ใหญ่บนดาวนี้จะค่อนข้างไร้น้ำใจ และหยาบกระด้างเช่นกัน ทุกๆวันจึงหมดไปกับการนั่งอ่านดูข้อมูลห้องสมุด และเมื่อผมแสดงเมนูต่อซูเลตต้า ผมก็สุ่มเลือกอนิเมะที่ผมชอบให้ซูเลตต้า อนิเมะ ภาพยนตร์ และนวนิยาย ฐานข้อมูลวรรณกรรมบันเทิง ความรู้ทั่วโลก ซูเลตต้าได้อ่านมัน และสามารถลืมเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับดาวพุธในขณะที่ดูมัน จากนั้น สามสิบ นาที หลังจากดูอนิเมะเรื่องโปรดของเธอแล้ว ซูเลตต้าก็พึมพำเบาๆ
ถ้าเธอวิ่งหนีก็จะได้อย่างเดียว ถ้าสู้ก็จะได้สองอย่าง
นั่นคือสิ่งที่ซูเลตต้าได้รับคำสอนจากแม่ของเธอ เมื่อซูเลตต้าอายุได้ห้าขวบ แม่พูดกับเธอที่พยายามจะหนีจากการฉีดวัคซีน ฟังนะซูเลตต้า ถ้าหนีจากการฉีดยา สิ่งที่ได้คือไม่เจ็บตัว
ไม่เจ็บก็ได้เหรอ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าลูกได้ฉีดยา มีผลลัพธ์อย่างอื่นรออยู่นะ เช่น แม่จะมีความสุข และลูกก็จะแข็งแรง
นั่นเป็นเหตุผลที่ผู้ใหญ่ไม่กลัวการฉีดยาเหรอ
ใช่ ถ้าเธอวิ่งหนีก็จะได้อย่างเดียว ถ้าสู้ก็จะได้สองอย่าง ตั้งแต่นั้นมา คำนั้นก็กลายเป็นคาถาที่ผลักให้ซูเลตต้าเข้มแข็ง ผมเองก็ด้วย
ถ้าเธอวิ่งหนีก็จะได้อย่างเดียว ถ้าสู้ก็จะได้สองอย่าง
ซูเลตต้าพูดซ้ำๆอีกครั้ง ผมกำลังรอคาถาแสดงผล จนกระทั่งใจของซูเลตต้าเต็มไปด้วยความกล้าหาญและทำลายคำสาปแห่งความกลัว ไม่เป็นไรหรอก ซูเลตต้าสามารถก้าวข้ามได้ด้วยตัวเธอเองได้แน่นอน เพราะคำพูดของแม่นั้นคือแรงผลักดันที่ดีจริงๆ
เอเรียล เตรียมปล่อยตัวฉุกเฉิน อุบัติเหตุบนพื้นผิวดาวพุธ ใกล้ฐานขุดชาวมองฟู
วันนี้ยานเคลื่อนที่สำหรับการขุดทรัพยากรได้หายไป
ขอโทษที่มาช้า
ซูเลตต้าวัยสิบเอ็ดขวบกระโดดขึ้นห้องนักบินของผม
แสงแดดเข้มมาก การสังเกตปรากฏการณ์โปรตอนพลังงานสูง เร็วเข้า
ดาวพุธยังคงเป็นสถานที่ที่อันตรายสำหรับมนุษย์ที่จะมีชีวิตอยู่ เหตุใดเราจึงถูกเรียกตัวทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุ เพราะเราคือคู่หูกู้ชีพที่ดีที่สุดบนดาวพุธ เธอได้ช่วยชีวิตพวกผู้ใหญ่ไว้หลายครั้ง ด้วยเหตุนี้ผู้คนจำนวนมากเริ่มชื่นชมแม่และซูเลตตา และมีผู้ใหญ่ที่ร้ายกับเราน้อยลงเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน
ไม่มีวัตถุบนวิถีโคจรอนุญาตให้ปล่อยตัว เอาล่ะ หลังจากปล่อยแล้ว ให้เปลี่ยนไปใช้การซ้อมรบบนพื้นผิวลงจอดทันที
เราบินออกจากประตูสู่อวกาศ ดวงอาทิตย์ที่แผดเผากระทบเครื่องทันที ซูเลตต้ากระโดดเข้าไปในเงาของปล่องภูเขา ซึ่งจะหลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรง เรารีบไปยังที่เกิดเหตุผ่านเงาของปล่องภูเขาไฟ
นานแค่ไหนแล้วตั้งแต่เราจับสัญญาณไม่ได้
เก้าสิบเจ็ด นาทีไม่มีสัญญาณ ไม่ทราบตำแหน่งปัจจุบัน เร็วเข้าซูเลตต้า ผู้ควบคุมการปฏิบัติงานเมลิซาขอร้อง และเธอคือภรรยาของเออร์โก้ที่หลงทาง เออร์โก้คือคนที่ไม่ค่อยชอบพวกเราและซูเลตต้าเท่าไหร่นัก นอกจากจะต่อต้านการซ่อนตัวตั้งแต่ต้นแล้ว เออร์โก้ยังกลายเป็นลูกน้องของแม่ เพราะแม่ของซูเลตต้าเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่ง จริงๆแล้วผมไม่เข้าใจสถานการณ์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรังแกซูเลตต้าได้ เขาเป็นผู้ใหญ่งี่เง่าคนหนึ่งที่ผมเคยเจอมา แต่ซูเลตต้าตอบทันที
ไม่เป็นไร เมลิซ่า ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน
ซูเลตต้าเป็นเด็กดีจริงๆ เรามุ่งหน้าไปยังไซต์โดยหลีกเลี่ยงแสงแดด ซูเลตต้ารู้ดีว่าเส้นทางไหนที่สั้นที่สุดที่จะใช้ผ่านทาง ทั้งเทือกเขา หุบเขา รอยแยก และพื้นผิวดาวพุธ เส้นทางไหนที่ต้องใช้เคลื่อนที่เพื่อไม่ให้การจับสัญญาณขาดหายไป เราศึกษามาแล้ว ผมแสดงข้อมูลสัญญาณบนจอภาพ
ฉันเจอแล้ว จะไปเดี๋ยวนี้
ความร้อนจากดวงอาทิตย์และอนุภาคพลังงานสูงโจมตีผมทันที หากสถานการณ์ยังดำเนินต่อไป ผมต้องแย่แน่ๆ ซูเลตต้ามองไปรอบๆอย่างสงบ และพบยานเคลื่อนที่ขุดทรัพยากรในทันที ดูเหมือนว่ามีอุบัติเหตุถล่มระหว่างงานขุด ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องแงะห้องนักบิน และช่วยเหลือเฉพาะนักบินเท่านั้น ซูเลตต้าดึง beam saber ออกมา
แอเรียล ฉันจะปรับ output
ซูเลตต้าเร่ง output ไปที่ beam saber หากทำผิดพลาด นักบินในนั้นจะต้องถูก beam saber เผาทั้งเป็นแน่ๆ beam saber สัมผัสเครื่องเบาๆ ตัดส่วนห้องนักบินอย่างระมัดระวังตามที่เป็นอยู่ มันเหมือนกับการใช้ beam saber ราวกับศัลยแพทย์ ไม่มีคำพูดใดๆจากฐานดาวพุธแทนที่จะให้คำแนะนำ เขารู้ว่าควรปล่อยให้ซูเลตต้าทำงานเงียบๆดีกว่า
คุณเออร์โก้ คุณได้ยินใช่ไหม ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ
อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนซูเลตต้าจะไม่โกรธเคือง และค่อยๆพยายามนำเออร์โก้ออกจากยาน
คุณเออร์โก้ คุณมีอากาศเหลือพอไหม
ฉันคิดว่าพอมี
ยังไงก็กรุณาหลับตาด้วย
ผมไม่ได้โกหก ถ้าซูเลตต้าบอกว่าสี่นาที ก็คือสี่นาที แม้ไม่มีอะไรผิดปกติกับชุดอวกาศของเออร์โก้ แต่ผมมีเวลาสี่นาทีที่จะช่วยเขากลับบ้าน การตัดประตูทางออกจากไซต์งานทำอย่างช้าๆ ราวกับการเย็บผ้า ซูเลตต้ากำลังทำอย่างใจเย็น แม้มันเป็นความเร็วที่คนธรรมดารู้สึกกลัว แต่การได้ยินเสียงโวยวายของเออร์โก้หมายความว่าอากาศยังไม่หมด เป็นเพียงการยืนยันที่ดีของการอยู่รอด ซูเลตต้าตัดสินใจยิงหน้าผาของไซต์งานด้วย beam rifle หน้าผาแตกออก เผยให้เห็นช่องว่างอีกด้าน มันเป็นทางลัด และมองเห็นประตูฐานของชาวมองฟุ ประตูค่อยๆเปิดให้เราเข้าไป เพียงสี่นาทีก็ถึงย่านที่พักอาศัย ผ่านประตูสุญญากาศทั้งสามบาน มันเหมือนกับที่ซูเลตต้าพูดจริงๆ ทุกคนที่ฐานรออยู่ที่ประตูเขตที่อยู่อาศัย ซูเลตต้ายืนยันว่าเออร์โก้ปลอดภัย อย่ามาทำบ้าๆ ฉันเกือบตายแล้วนะเธอรู้ไหม เออร์โก้ตะโกนถอดหมวกกันน็อกออก เมลิซ่าวิ่งเข้าไปกอดเออร์โก้
ยินดีต้อนรับกับเออร์โก้
เออร์โก้สงบสติอารมณ์ขณะที่ภรรยากอดเขา อืม กลับมาแล้วล่ะ ทุกคนที่มารอรับก็โล่งใจ ยินดีต้อนรับกลับมาซูเลตต้า แม่ของพวกเราปรากฏตัวบนมอนิเตอร์ด้วยท่าทีที่ภูมิใจในตัวพวกเรามาก ทำได้ดีมากซูเลตต้า ผมภูมิใจในตัวแม่ และขอบคุณเสาอากาศบนหัวของผมที่แม่สร้างขึ้น ผมหวังว่าแม่จะอยู่กับพวกเราให้นานกว่านี้ แต่ครั้งสุดท้ายที่ซูเลตต้าฉลองวันเกิดกับแม่ของเธอ คือตอนที่เธออายุสิบเอ็ดขวบ ซูเลตต้าอายุสิบห้าปี แม่ยุ่งเหมือนเดิม เดินทางไปมาระหว่างโลกกับดาวพุธ
เฮ้ แอเรียล
ซูเลตต้าผู้โดดเดี่ยวที่เริ่มนั่งเงียบๆในตัวผมถามขึ้น
โรงเรียนมันเป็นยังไงหรอ
ผมไม่เคยไปที่นั่นเช่นกัน
แอเรียล ชอบการ์ตูนเรื่องนี้ไหม
นั่นคือนิยายและการ์ตูนเกี่ยวกับโรงเรียน แต่ก็เก่าไปหน่อย โรงเรียนคือที่ที่ฉันอยากไปล่ะ เมื่ออายุสิบห้าปี ซูเลตต้าสนใจเรื่องโรงเรียนเป็นส่วนใหญ่ มีเด็กจำนวนมากในวัยเดียวกัน และทุกวันก็น่าตื่นเต้นและสนุกสนาน โรงเรียนที่ปรากฏในการ์ตูนและภาพยนตร์จะดูเฉิดฉายเป็นประกายมากๆ แต่เดี๋ยวก่อน ซูเลตต้า เราไม่สามารถกลับไปที่โลกได้ เธอคงไม่รู้ แต่ที่นั่นแม่ของเธอถูกเรียกว่านางแม่มด และถูกคนทั้งโลกรังเกียจ ถ้าโลกรู้ว่าผมเป็นกันดั้ม ผมจะถูกทำลายทันที นั่นคือเหตุผลที่ความฝันของเธอจะไม่มีวันเป็นจริง แต่ก็ไม่เป็นไร ผมจะอยู่กับเธอตลอดไป แม้ว่าเธอจะไม่มีโรงเรียน หรือไม่มีเพื่อน ผมจะอยู่กับเธอ ถ้าฉันไปโรงเรียนได้ ซูเลตต้าพูดเบาๆ เราจะไปด้วยกันนะแอเรียล หลังจากที่ห่างหายไปนาน แม่ก็กลับมาที่ดาวพุธ ซูเลตต้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และได้รายงานสิ่งที่เธอจำได้ และสิ่งที่เธอทำเพื่อช่วยคนอื่นๆในดาวพุธ ในขณะที่แม่ของเธอไม่อยู่ ถึงแม้ว่าผมจะอายุสิบหกแล้ว แต่ผมก็พลอยหลับไปเหมือนเด็กในยามที่ไม่มีเหตุอะไร คืนนั้น แม่ของผมมาที่โรงเก็บเครื่องบินคนเดียว ไม่มีใครนอกจากผม ยินดีต้อนรับกลับมานะแม่ เป็นเวลานานแล้วที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันตามลำพังโดยไม่มีซูเลตต้า มันเป็นเวลาที่มีความสุขจริงๆ ฉันกลับมาแล้วแอเรียล คงมีความสุขดีนะ ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้ว โอกาส แม่พูดเรื่องอะไร การต่อสู้กันตัวต่อตัวของ mobile suit จะจัดขึ้นที่โรงเรียนเทคโนโลยีแอตติคาเซีย ผู้ชนะในการดวลจะแต่งงานกับลูกสาวคนเดียวของเดลลิง เดลลิงเป็นประธานของกลุ่มเบเนลิต ฐานดาวพุธนี้เจ้าของก็คือกลุ่มเบเนลิตเช่นกัน นั่นเป็นเหตุผลที่ชาวนิคมดาวพุธลังเลที่จะยอมรับเรา เพราะเป็นประธานเดลลิงคือคนที่ประกาศว่าแม่เป็นแม่มด และไม่ต้อนรับพวกเรา แอเรียล พวกเธอไปโรงเรียนเถอะ มันไม่ดีนะแม่ ซูเลตต้าต้องไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้สิ ถ้าเป็นการแก้แค้นแม่ก็ต้องทำคนเดียว อย่าเอาซูเลตต้าไปเสี่ยงด้วย แต่แม่ไม่ได้ยินผมพูดหรอก ดูสิ ทุกคน ลูกสาวของเราจะแก้แค้นให้ทุกคน แม่พูดเหมือนกับว่าทุกคนในสถาบันวิจัยในอดีตกำลังอยู่ด้วยกันเลย วันรุ่งขึ้น ซูเลตต้าผู้ไม่รู้อะไรเลย มาบอกผมด้วยความยินดี ฟังนะแอเรียล ฉันไปโรงเรียนได้ด้วยล่ะ อืม ผมได้ยินจากแม่แล้วเมื่อคืนนี้ แม่ของฉันทำตามขั้นตอนการลงทะเบียน เธอบอกให้ฉันตั้งใจเรียนเพื่อทำให้ดาวพุธดีขึ้น ฉันจะทำให้ดีที่สุด ฉันจะทำให้ดาวพุธเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครเสี่ยงตาย เธอพาฉันไปในเมือง ร้านค้า และสมัครเข้าโรงเรียนด้วยล่ะ
โธ่เอ๋ยซูเลตต้า เธอไม่รู้อะไรเลย ผมอยากบอกเธอเหลือเกินว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม่กำลังใช้เธอเป็นเครื่องมือในการแก้แค้น แต่ผมเถียงแม่ไม่ได้ เพราะเธอคือแม่ผู้ให้กำเนิดของผม
แต่ฉันจะทำได้ไหมนะ ฉันไม่เคยมีเพื่อนที่เป็นมนุษย์เลย และฉันอาจจะไม่สามารถเรียนได้เลย
ซูเลตต้าระบายความวิตกกังวลของเธอออกมา
แม่บอกว่าเธอไปกับฉันได้ แต่มันน่ากลัวนะ ฉันรู้จักแต่สิ่งที่อยู่บนดาวพุธ
ถูกแล้วซูเลตต้า ไปโรงเรียนด้วยตัวเองตอนนี้มันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย เธอสามารถศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆได้จากที่ดาวพุธ หากไม่มีเธอทุกคนบนดาวพุธจะต้องลำบากแน่ๆ ผมน่ะไม่อยากเป็นเครื่องมือของแม่เลย คำสาปน่ะไม่จำเป็นต้องสืบทอดเลยสักนิด
บางทีฉันควรปฏิเสธ ถ้าฉันไปแล้วมันล้มเหลวล่ะ ค่าเข้าเรียนก็ไม่ฟรี และฉันจะให้แม่ของฉันผิดหวังไหมนะ นี่ฉันควรทำไงดี
ผมปฏิเสธแน่ ผมอยากให้เธอวิ่งหนีไป
ฉันควรทำอย่างไร คิดอะไรไม่ออก ควรจะไปแบ
ซูเลตต้า หนีไป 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 หนีไป
ถ้าเธอวิ่งหนี
แม้ว่าเธอจะไม่เคยได้ยินเสียงเครื่องจักรอย่างผม แต่ซูเลตต้าก็ตอบรับคำพูดของผมที่ปรากฏบนหน้าจอ
ก็จะได้อย่างเดียว ถ้าสู้ก็จะได้สองอย่าง
ผมประหลาดใจที่ซูเลตต้าบอกว่าจะไม่หนี เมื่อผมยังเด็ก ซูเลตต้าร้องไห้ตลอดเวลา และตอนนี้ซูเลตต้าที่เคยเป็นเด็กขี้แย เอาแต่วิ่งหนี ได้เข้ามาหาผม และกำลังหันมองไปข้างหน้า เปลี่ยนคำพูดของแม่ให้เป็นพลัง ถูกต้องแล้วซูเลตต้า เธอโตแล้ว ไม่ใช่เด็กหญิงตัวเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในผมอีกต่อไป ผมคิดว่าผมเฝ้าดูแลเธอมานานแล้ว แต่ผมก็ถูกสอนโดยซูเลตต้าอีกทีเหมือนกันสินะ
เฮ้แอเรียล ฉันแน่ใจว่าถ้าไปต่อคงได้มากกว่าที่คิดแน่ๆ ฉันจะเรียนหนังสือและออกเดทกับเพื่อนและรุ่นพี่ในโรงเรียนให้ได้
เยี่ยมซูเลตต้า การนับสิ่งที่เธอต้องการจริงๆ มันดีกว่าการมัวนั่งนับสิ่งที่มโนว่าสูญเสียไปแน่นอน แม้ว่าเหตุผลที่ผมไปโรงเรียน คือการแก้แค้นของแม่ แม้ว่าจะเป็นคำพูดของแม่ที่ให้กำลังใจผม แต่ซูเลตต้า เธอควรได้สิ่งที่ดีกว่าที่เป็นอยู่นี้
ไปกันเถอะแอเรียล ถ้าเราอยู่ด้วยกันก็ไม่เป็นไร
แน่นอนเราอยู่ด้วยกัน เพราะเราคือ ครอบครัวไงล่ะ เพื่อยืนยันว่าผมเห็นด้วย ผมกระพริบหน้าจอมอนิเตอร์สองครั้งเป็นการตอบกลับ
จบ mobile suit Gundam แม่มดจากดาวพุธ episode ศูนย์จุดห้า ขอขอบคุณเพจ Metal Bridge เกาะติดวงการเกมการ์ตูนของเล่น ที่อนุญาตให้เรานำมาอ่านนะคะ ขอบคุณนะ
นี่ kirine มาเยือนแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe ถูกใจก็กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากมากๆนะ เย้